สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง สำหรับคลิปนี้เนาะก็คือคลิป Random Short นะคะ แบบสั้นๆ สารจากเขาถึงคุณนะคะ น้ำจะใช้ Happy Tarot ในการทำนายนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ สามารถดูได้ทุกราศีเลยนะคะ เดี๋ยวจะเช็คแค่พลังงานของเขาเท่านั้นนะคะ คนที่ต้องการส่ง message นี้มาถึงเพื่อนๆที่ถูกดึงดูดให้มาเจอคลิปนี้นะคะ ไปดูกันว่าคนคนนี้เขามี message อะไรมาถึงเพื่อนๆ และเขาเป็นใคร ขอพลังจากไพ่ Tarot นะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ขอดูพลังงานของคนที่ต้องการส่งสารนี้มาถึงเพื่อนๆหน่อย Nine of Cups นะคะ เป็นพลังงานที่เหมือนกับ น่าจะเป็นคนที่มีระยะทางนะคะ ที่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลเนาะถึงจะมาเจอกัน หรือในบางท่านนะคะ หากไม่ได้อยู่ไกลกันเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ มีนิสัยที่น่ารักจริงใจนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ดูดิชอบยิ้มนะคะร่าเริง มีนิสัยแบบ น่ารักน่ารักในตัวเองนะคะ เขาอาจจะอายุแบบไล่เลี่ยกันกับเรานะคะ หรือว่าอาจจะพลังงานแบบ อายุน้อยกว่าได้ เก้าเหรียญ ในสายตาเขาเนี่ยค่ะ น้ำรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะชื่นชมเพื่อนๆนะคะ เขามองเพื่อนๆดีมาก แบบ เพื่อนๆเป็นคนที่ดูดีนะคะ มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่แบบ โอ้โห เนี่ยดูดิ Queen of Wands นะคะ ไม่ธรรมดาเลยในสายตาเขาเนาะ เหมือนเขาชอบแล้วก็แอบแบบหลงรักเพื่อนๆอยู่นะคะ คนคนนี้น่ะ ไม่ว่าจะมีสถานะกันแล้วหรือว่าไม่มีนะคะ น้ำรู้สึกว่าเขาแบบ มองเพื่อนๆดี แล้วก็ชื่นชมเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆดูเป็นคนที่แซ่บในสายตาเขาเนาะเซ็กซี่นะคะ มีเสน่ห์ ทำงานเก่งแล้วก็ดูฉลาด ดูครบมากๆนะคะ บางคนอาจจะเป็นแค่คนรู้จักกันก็ได้นะคะเนี่ย อาจจะเป็นแบบคนคุยเก่าๆ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนคุยนะคะ เป็นเพื่อนกัน คนในที่ทำงานได้ หรือว่าคนที่แบบอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน หรือว่า มีการทำความรู้จักกันนะคะ ได้เจอกันผ่านเรื่องของสายงาน หรือว่าเจอกันผ่านเพื่อนได้ The Magician นะคะ ว้าว เขาเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนฉลาดเช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้เนาะ เขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ มีความสามารถพิเศษหลายอย่างนะคะ มีทักษะ เป็นคนที่แบบว่า รูปร่างหน้าตาดีนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งนะคะ ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ น้ำมองว่าเขาอยากที่จะ พูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ เนี่ยใครอยู่ไกลกันเขาก็อยากเดินทางมาหานะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีเรื่องระยะทางเนาะ น้ำรู้สึกว่าก็อาจจะเป็นพลังงานที่ถ้ามีการได้พูดคุยกันแล้วเนี่ย เหมือนเขาต้องการที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ มัน ฝ่าฟันไปด้วยกัน ไม่ว่าจะทางข้างหน้าจะมีอุปสรรคหรือว่ามองไม่เห็น จุดหมายปลายทางว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่เขาก็อยากที่จะแบบพยายาม ไปเรื่อยๆ เขาหวังว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีแสงสว่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีสถานะกันแล้วหรือว่าไม่มีนะ เนี่ย บางคนถ้าอยู่ไกลกันเขาอยากมาหาเพื่อนๆมากนะคะ จะทำทุกวิถีทางด้วย เพื่อเอาชนะใจคนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ย ดูสวยดูเก่งนะคะ ดูหล่อ <laughs> สลับกันเลยเนาะ เป็นคนที่สามารถแบบอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ มีพลังงานที่แบบ ดูเป็น working woman ด้วยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นคนที่แบบเท่ดูคูลนะคะ ดูเก่ง ดูสมาร์ท เป็นคนที่ตรงสเปคเขามากๆนะคะ ตามไพ่เนี่ย จาก ข้อความนะคะ น้ำขออนุญาตใช้เป็นไพ่สองสำรับนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ไพ่ภาษาอังกฤษนะคะ ว่าถ้าเกิดเขาสามารถพูดอะไรกับเพื่อนๆได้เนาะ เขาจะพูดอะไรนะคะ มองว่ามีคนธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟนะคะ ที่เด่นๆ ข้อความจากเขา เขาบอกว่า ตอนนี้ค่ะ มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาของเรานะคะ เหมือนเขาต้องไปโฟกัสที่เรื่องงานก่อนหรือเปล่านะคะ เขารู้ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะ สำหรับเขากับเพื่อนๆนะคะ ฉันรักคุณโดยไร้เงื่อนไข ฉันไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้ฉันได้นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าใครอยู่ไกลกันเนี่ย ในตอนนี้เขาก็ยังไม่สามารถให้เพื่อนๆแบบ มาอยู่กับเขาได้หรืออะไรแบบนี้ เขาอาจจะยังแบบต้องจัดการปัญหาของเขาก่อนนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรืออะไรแบบนี้ เขาบอกว่าเขารู้ตัวนะว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะให้อภัยฉันนะคะ <laughs> แล้วดูดิไพ่ที่ตกมา ฉันจำรายละเอียดเกี่ยวกับวันนั้นได้นะคะ อาจจะเป็นวันที่คุยกันวันที่เจอกันนะคะ เขายังจดจำมันได้ แล้วเขาบอกว่าเพื่อนๆนะคะ พูดกับเขาเนี่ยผ่านเสียงเพลง เขาอาจจะไปเห็นว่าเพื่อนๆโพสต์เพลงนะคะ ถ้าเกิดมีโซเชียลกันเขาน่าจะมาส่อง หรืออาจจะเคยแบบส่งเพลงให้กันฟังนะคะ แล้วแต่กรณีเนาะ โอเค น้ำขอไพ่นะคะ ภาษาไทยต่อเลย เพื่อไม่ให้คลิปยาวนะคะ ทุกครั้งที่ฉันเห็นคุณ ฉันหยุดยิ้มไม่ได้จริงๆนะคะ ขออนุญาตขนแมว เห็นปะ ดูจากภาพใบแรกนะคะนี่ เขาหยุดยิ้มไม่ได้จริงๆนะคะ ทุกครั้งที่เขาได้เห็นเพื่อนๆนะ อย่ายิ้มแบบนี้ให้ใครเราหวง ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ คนเดียวที่เราชอบมีแค่เธอ ในบางท่านที่ยังไม่ได้มีสถานะกันเนี่ยน้ำรู้สึกว่าเขาน่าจะแอบรักแอบชอบเพื่อนๆนะคะ อยากคุยแต่ไม่กล้าทักนะคะ รออยู่นะ ข้อความสุดท้ายนะคะ ปากของฉันไม่ตรงกับใจนะคะ ใต้สำรับ การที่เราได้เห็นคนที่เรารักมีความสุขนั่นก็พอแล้วนะคะ โอเค มีพลังงานหนึ่งเนาะที่น้ำเห็นนะถึงการให้อภัยนะคะ บางท่านน่าจะเป็นคนเก่าๆก็ได้ อาจจะเป็นคนคุยเก่าเพื่อนเก่านะคะ หรือว่าแม้กระทั่งคนรู้จักเก่าๆที่เขาอาจจะเคยเจอเราแล้วเขาชอบเรานะคะ เป็นลักษณะพลังงานแบบนี้ เหมือนเขายังคงรอเพื่อนๆอยู่นะคะ แต่แค่ไม่กล้าทักมา เพราะปากของเขาเนี่ยไม่ตรงกับใจ <laughs> เขาบอกว่าคนเดียวที่เขาชอบนะคะ มีแค่เพื่อนๆ แล้วเขาก็แอบหึงแอบหวงนะคะ แอบยิ้มอยู่ที่ไกลๆนะคะ ถ้าเกิดอยู่ไกลกัน ถ้าไม่ได้อยู่ไกลกันเนี่ย เขามาส่อง เขาก็ยิ้มนะคะ ทุกครั้งที่เขาได้เห็นเพื่อนๆเนาะ ถ้าใครอยู่ที่ทำงานเดียวกันนะคะ อันนี้ขอเป็นบางกรณีจริงๆนะคะ เวลาที่เขาเจอเพื่อนๆเนี่ย เขาก็มักจะแอบยิ้มนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ สั้นๆเนาะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบาย